ก็วันนี้ก็จะมาแชร์เคสพอดีน้องตะเกียงมาด้วยเนาะพี่ก็เลยอยากจะแชร์เรื่องของอ่าการให้ให้สารอาหารที่ดีกับลูกเนาะหลายคนก็มักจะถามว่าอ่าให้ให้เด็กอะทานได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ อืม อ๋อ
สำหรับตัวพี่เองให้เขาทานจริงๆแล้วเราทานมาตั้งแต่ยังไม่ได้เขายังไม่ได้น้องตะเกียงคนนี้เนาะจนสามารถมีน้องตะเกียงคนนี้มาได้พี่ก็ทานตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่จุติตะเกียงจนอยู่ในในท้องแล้วก็จนคลอดออกมานะคะก็อย่างที่เห็นว่าตะเกียงเนี่ยแข็งแรงมากนี่อยากให้เจ้าตัวพูดเองว่าเอ่อตะเกียงกินสีอะไรบ้างครับผมสีอ่ะ
ค่ะ
เขียว
ตอนตอนเช้าเลยกินสีอะไรตอนเช้าเลยอ่ะตอนเช้าสีอะไรครับตอนเช้ากินข้าวเสร็จแล้วกินสีอะไรครับ
อ้าว
แดง
แล้วอะไรอีกครับ
สีแดง
แล้วก็แล้วก็เขียว
แล้วตอนก่อนนอนกินอะไรครับ
ม่วง
แล้วมีแอบไปกินด้วยไหมครับ
อืม
<laughs> เออก็ที่ปกติตะเกียงเขาก็จะทานตอนเช้าก็คือจะมี UMI อ่ามีมีนแล้วก็ก่อนนอนเนี่ยเขาทานเอ็กโตทุกวันสิ่งที่ได้กับตัวตะเกียงก็คือว่าตะเกียงจะไม่
อืม
เรียกว่าไม่มีอยู่ครั้งเดียวเองตั้งแต่เข้าโรงเรียนมาก็คือไปติดปากเท้าเปื่อยครั้งเดียวแล้วเขาก็ไม่เคยที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างนี้และแข็งแรงมากและที่สำคัญคือผิวเนี่ย
อืม ค่ะ
เฮ้ยแม่ไม่ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลแต่หนูเคยไม่สบายรอบนึงนะ
คือจะดี เออนั่นแหละเข้าโรงพยาบาลนั่นแหละที่หยอดที่หยอดไปหยอดน้ำเขาเรียกอะไรปากเท้าเปื่อยอ่ะเขาเรียกหยอดแก้อักเสบนั่นแหละอันนี้ก็ก็เป็นการันตีได้อีกอย่างหนึ่งว่าว่าการที่เราให้ลูกได้ทานตัวเจลเนี่ยก็ทำให้ลูกแข็งแรงมากๆอะค่ะ
อืม ค่ะ แล้วน้องเริ่มทานตั้งแต่กี่ กี่ขวบถึงกี่ขวบคะ
จริงๆแล้วตะเกียงไม่เคยหยุดทานเลยนะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเอ่อเราแนะนำก็อาจจะแนะนำสักสามสามขวบเนาะสามขวบสี่ขวบแต่ด้วยความที่ว่าแม่ทานอยู่แล้วแล้วแม่ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสารอาหารที่ดี
อืม ค่ะ ค่ะ
เนาะพี่ก็ให้ให้ลูกชายได้ได้ทานมาอยู่แล้วเขาก็แข็งแรงแข็งแรงมากๆอ่ะเนาะแต่เวลาเราแนะนำถ้าแนะนำแนะนำคนอื่นที่เขาไม่รู้จักเจลก็อาจจะเริ่มต้นด้วยสามสามขวบสี่ขวบเนาะตามที่เบสิกเขาบอกว่าอ่าอาหารเสริมที่จะให้เด็กเนาะก็ประมาณสามขวบสี่ขวบแต่อันนี้มาเล่าสู่กันฟังว่าโดยส่วนตัวลูกชายก็ไม่เคยหยุดทานตัวเจลเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงนะคะที่คุณแม่นะคะ
ประสบการณ์ตรงใช่
ที่คุณแม่เองนะคะ โอ้โห กว่าจะมีลูกคนนี้ก็ อื้อฮือ ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ
คุณแม่ข้างข้างรักลูกมากอะค่ะจะเป็นแบบนี้
อานะคะ แล้วก็มีด้วยเจลด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นี่คือแบ่งปันไปให้กับน้องตะเกียงนะคะ ได้ทานด้วยทำให้น้องตะเกียงเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากๆเลยค่ะ แข็งแรงมากกว่าเด็กในวัยเดียวกันด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเคสนี้มากเลยค่ะ